สวัสดีค่ะน้องๆทุกคนพี่จีน่านะคะ BUCA Talent รุ่น 3 ค่ะ ปัจจุบันทำงานเป็น Country Creative Manager อยู่บริษัท Afforestt Agency เจ้าหนึ่งของ Southeast Asia จ้ะ
สวัสดีค่ะ พี่โย BUCA Talent 5 นะคะ ปัจจุบันตอนนี้เนี่ยเป็น Influencer Relation Executive ค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ในบาน BUCA Talent รุ่นที่ 7 ค่ะ
สวัสดีครับ พี่เปานะครับผม BUCATalent รุ่นที่ 8 นะครับผมตอนนี้ก็เป็นศิลปินนะครับ วงแบมอยู่ค่าย Lit Entertainment นะครับฝากฟังเพลงด้วยนะครับ
จะไม่รู้จริงๆ หรือแกล้งไม่รู้ ก็ได้ทำตลอดมามันโคตรจะชัด
สวัสดีค่ะ พี่แพร BUCA Talent รุ่นที่ 9 ค่ะ ตอนนี้นะคะ พี่แพรก็เป็นศิลปินเกิร์ลกรุ๊ปอยู่ที่ วงเรสปินค่ะ
มีอีกไหมใน มาดิวะมาดิวะ จะขอพาตัวกับใจออกไปซักออกไปซัก
สวัสดีค่ะ พี่ปอย BUCA Talent รุ่นที่ 9 นะคะ ก็ตอนนี้พี่เป็นศิลปินอยู่ที่ค่าย XOXO Entertainment นะคะ วงเวนิต้าค่ะ
You just like cherry on the ice cream. Just one taste and I toss it out.
สิ่งที่ทำให้ BUCA Talent แล้วก็เด็กทุกคนเดินทางมาจนถึงปีที่ 11 ได้สำหรับพี่มันคือ everything is always day one.
พี่ๆหรืออาจารย์ทีมงานทุกคนนะครับที่จัดค่ายให้น้องๆนั่นแหละครับหรือว่าความตั้งใจของพี่ๆทุกคนเนี่ยผมรู้สึกว่าตั้งด้วยส่วนตัวเองเนี่ยที่ประสบการณ์ที่ทำงานมาหรือว่าได้ทำค่ายก็คือ เห็นทีมงานทุกคนเพื่อนๆทุกคนอาจารย์ทุกคนตั้งใจทำมากๆเพื่อน้องๆในแต่ละรุ่นอะไรอย่างเงี้ยครับนี่ก็คือเป็นปัจจัยสำคัญเลยอีกอย่างหนึ่งที่ต้องควบคู่กันไปนะครับแล้วก็ทำให้เกิด BUCA Talent ปีนี้แน่นอนครับ
หนึ่งในความตั้งใจแล้วก็เป็นแรงในการขับเคลื่อนจนมาถึงปีที่ 11 ก็คือน้องๆเนี่ยแหละที่เรารู้ว่า ถ้าเราจัดอะน้องๆก็จะมาร่วมสนุกกับเราอีก
พี่คิดว่าเป็นเพราะว่าที่เนี่ยเปิดโอกาสให้หลาย ๆ คนค่ะ ได้เข้ามาพัฒนาตัวเอง ได้มาทำสิ่งที่ตัวเองชอบ แล้วก็พัฒนามันไปพร้อม ๆ กัน และที่สำคัญนะคะที่เนี่ยผลิตคนที่มีความสามารถออกไปเยอะมาก ๆ เลย นี่ก็เลยเป็นเหตุผลที่พี่คิดว่าทำให้ BUCA Talent เนี่ยเดินทางมาถึงปีที่ 11 ค่ะ
ซึ่ง 11 ปีของ BUCA Talent พี่ถือว่าเป็นระยะเวลาที่ถือว่านานมากๆ แล้วก็ยังมีปีที่ 11 เกิดขึ้นมาให้คนรุ่น 5 อย่างพี่ได้แบบ โอ้ เราแก่มากๆแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย BUCA Talent ยังมีความเป็น BUCA Talent ที่ไม่หยุดพัฒนา ไม่หยุดที่จะdevelop ต่างๆ ในค่ายในโครงการ ให้มันไปตามยุคตามสมัยตามเทรนด์ตาม generation ของเด็กที่จะต้องเข้ามาเป็นเด็ก BUCA รุ่นใหม่ด้วย มันเลยทำให้ BUCA Talent ยังคงสดใหม่ ยังแปลกใหม่ ยังมีความน่าตื่นเต้น ยังมีความน่าค้นหาในแต่ละปีแต่ละปีมันก็ยิ่งสนุกขึ้นทุกปี
ให้เราคิดอยู่เสมอว่าทุกอย่างที่เข้ามามันคือโอกาส ทุกอย่างที่เข้ามามันคือสิ่งที่ challenge ให้เราเติบโตขึ้นแล้วก็ได้เรียนรู้กับสิ่งใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา นั่นเลยทำให้ BUCA Talent น่ะ ก้าวเข้ามาสู่ปีที่ 11 ได้อย่างมีคุณภาพมาก
จริงๆจะเล่าให้ฟังว่าตอนแรกเราไม่รู้เลยว่าเราชอบหรือไม่ชอบนิเทศศาสตร์ เรารู้แค่ว่ามันคือคณะที่เรียนไปเพื่อทำงานประมาณนี้นะ จนเราอะไปเห็นรุ่นพี่ที่เป็นรุ่นพี่ของเราอะแชร์ เกี่ยวกับค่าย แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยน่าสนใจ ก็เลยมา Open House ค่ะที่มอกรุงเทพก็เลยแบบว่า ลองออดิชั่นก็เลยกลายมาเป็นพี่โย BUCA Talent 5อย่างทุกวันนี้
ชอบนิเทศมากๆจะทำยังไงดีอะไรอย่างนี้ก็เลยคิดว่าถ้างั้นแล้วก็ลองมา search ดูแล้วก็เจอกับค่าย BUCA Talent จากเพจของมอแล้วก็ รุ่นพี่แนะนำมาเยอะๆพี่ก็รู้สึกว่ามันดูมีความเป็นไปได้นะที่พี่จะทำได้
หาว่ามอกรุงเทพมีทุนอะไรบ้าง ก็มาเจอ BUCA Talent นะครับในเว็บของมหาวิทยาลัยกรุงเทพนะครับ ก็เลยหาข้อมูลแล้วก็ลองสมัครเข้ามาเลยครับ แล้วก็โอ้พอมาแรกๆคือยังไม่รู้อะไร ก็คือมาแบบว่า งงๆอ่ะพอเข้าเวิร์กช็อปมาเจอพี่ๆมาเจอเพื่อนๆมาเจออาจารย์ รู้สึกว่าเรา relax ขึ้น แล้วก็รู้สึกว่าที่นี่มันเป็นของเราเขาให้ประสบการณ์เกี่ยวกับด้านนิเทศได้ทำงานจริงได้ลองเวิร์กช็อป ได้จับอุปกรณ์จริงๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งรู้สึกว่ามันจำเป็นมากๆในสายงานนี้ แล้วเราก็รู้สึกว่าแต่ละ skill ที่เราได้รับมาเนี่ยมันตอบโจทย์มากๆ
จริงๆแล้วพี่มีรุ่นพี่ที่รู้จักค่ะ แล้วเขาก็ทำงานใน BUCATalent แล้วพี่ก็จะเห็นเขาอยู่ตลอด แล้วเขาก็จะได้รับโอกาสดีๆในการไปทำงานต่างๆ ซึ่งพี่เห็นแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราก็อยากจะทำบ้าง เราอยากจะลองไปอยู่ตรงนั้นบ้าง ก็เลยเลือกที่จะเข้ามาใน BUCATalent ค่ะ เอาจริงๆจากประสบการณ์ตรงเลยพี่แทบเป็นตัวเองแบบ100%เลยแทบไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลย คือที่เนี่ยเราจะเจอคนหลากหลายแบบ ซึ่งมันแน่นอนอยู่แล้วว่าถ้าน้องๆเข้ามาเนี่ยก็จะเจอกลุ่มคนที่เข้ากับน้องได้แน่นอน แล้วก็สามารถทำสิ่งที่ชอบแล้วก็สิ่งที่สนใจเนี่ยไปด้วยกันได้ค่ะ
เราเน้นย้ำกับรุ่นน้องของเราทุกคนเสมอว่าการเป็นตัวเองดีที่สุดจริงๆเว้ยแต่ว่าการเป็นตัวเองอ่ะ มันอาจจะต้องมีสิ่งอื่นที่มันประกอบให้เรายังอยู่ร่วมกับผู้อื่นอย่างมีความสุข
คงความเป็นตัวเองแต่ว่าแค่รู้จักเหมือนแบบตามกาลเทศะสถานที่ต่างๆอะไรอย่างงี้ก็พอเพียงแค่เราเป็นตัวเองเนี่ยเราก็สามารถคุยแบบเปิดใจแบบว่าทำความรู้จักกับคนอื่นอย่างเงี้ยทุกคนก็สามารถแบบว่าแบบรู้จักกับทุกคนแล้วก็สนิทกับทุกคนได้อย่างแน่นอนค่ะ
ตั้งใจ มั่นใจ ดุดันไม่เกรงใจใครแล้วกัน
BUCATalent อะมันเป็นเหมือนประตูสู่โอกาสของการประสบความสำเร็จในชีวิตอะมันเลยทำให้พี่รู้สึกว่าเอ้ยการเอาตัวเองเข้าไปอยู่ใน BUCATalent หรือการแนะนำเด็กๆหลายๆคนหรือเพื่อนๆน้องๆหลายๆคนให้เข้ามาใน BUCATalent อะเป็นเหมือนการหยิบยื่น chance อะหยิบยื่นโอกาสให้เขามันอยู่ที่ว่าเขาจะรับโอกาสนั้นไหมอะเพราะว่าโอกาสมันวิ่งไปหาคนที่พร้อมจะรับโอกาสเสมอ
ก็ขอให้พัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆ ไม่ว่าจะอยู่ในค่ายนี้หรือว่าจบจากค่ายนี้ไปแล้วนะคะ แล้วก็มาสนุกด้วยกันค่ะเชื่อว่า พวกเราจะได้ให้อะไรกับน้องๆแน่นอน แล้วก็เชื่อว่าน้องๆเนี่ยก็จะให้อะไรกับพวกเราได้เหมือนกันค่ะ
เปิดรับอาจารย์ เปิดรับความรู้ที่จะได้รับประสบการณ์ทุกอย่างมันมีค่าจริงๆนะครับ เพราะว่าเราจะได้ใช้มันแน่นอนในรั้วมหาลัย
ตั้งใจทำอย่างแน่นอนค่ะ จะไม่เหนื่อยแล้วก็ไม่เสียแรงเปล่าอย่างแน่นอน
พี่อยากให้ทุกคนเนี่ยไม่ทิ้งความมุ่งมั่นค่ะ ไม่ทิ้งความมุ่งมั่นที่เราเนี่ยอยากจะพัฒนาอยากให้เก็บมันเอาไว้นะคะ แล้วก็เข้ามาใน BUCATalent มาเก็บประสบการณ์แล้วก็ความทรงจำดีๆไปด้วยกันค่ะ
ไม่ต้องเครียดไม่ต้องเครียดอะไรเลยทำตัวเองแบบที่ตัวเองเป็นนั่นแหละพกความสามารถความรู้ความ alert ความ friendly ความสนุกสนานของตัวเองมาได้พก energy มาเยอะๆเราขอย้ำว่าให้พก energy มาเยอะๆนะคะเพราะว่าที่นี่เนี่ยมีแต่ตัวจี๊ดมีแต่ตัวเต็มจัดเต็มแน่นอน
มั่นใจในสิ่งที่ตัวเองมีทั้งหมด แล้วก็ ใส่ไปในทุกๆขั้นตอนหรือทุกๆก้าวที่เข้ามาใน BUCATalent 11 เลยนะครับ
สู้ๆค่ะ เป็นกำลังใจให้แล้วรอเจอกันนะคะใน BUCATalent 11 ค่ะ
ก็ขอให้ตั้งใจเต็มที่เพราะว่าทีมงานทุกคนก็ตั้งใจทำค่ายในปีนี้ให้น้องๆมากๆนะครับแล้วเจอกันนะครับ